จะมาลองตกปลาขายนะนี่นะครับ ลักษณะที่เราจะใช้ตกวันนี้
เสร็จโอ้ my god สะดุ้งหมดอ่ะ โอ้ฮะ เฮ้ยที่สองตัววะนุ๊กอ่ะ ฮะ
อ่ะเดี๋ยวน้องส่งไปใน
โอ้โอ้ โอ้โหนุไปก่อนเฮ้ย เออแล้วฮะนี่
ใครถึง3ตัวก่อนชนะพี่เอกแพ้ก้าป๋า
หนุแพ้ ดูปากหมาเฮ้ยยังไม่ได้เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
โอ้มาแล้วยี่สอง แต่ไม่ใช่เป็นปลาดุกรัสเซีย สวยงาม สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับที่นี้พาทุกคนมาอยู่ที่บ่อตกปลาผู้กำกับนะครับที่นี้ก็มีพี่ๆนักตกปลาเยอะเลยประมาณ20กว่าคนนะครับใน EP นี้นะครับผมมีคอนเทนต์นะครับจะมาลองตกปลาขายนะจะตกปลาเล็กขายนะพอดีว่ามีพี่คนหนึ่งเขารับปลาเล็กดูว่าทริปนี้จะได้กี่บาทจะได้เท่าไหร่เยอะไหมนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาสอนตั้งทุ่นวิธีการตกแตะ1ตะขอแล้วก็ลอย1ตะขอเป็นลอยขนมปังนะครับเพราะว่าปลาเล็กเนี่ยมันพี่เอกบอกว่ามันชอบกินขนมปังเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการเตรียมอุปกรณ์การเซตทุ่นจะเป็นยังไงครับผมไปรับชมกันเลยไป ขั้นตอนการเริ่มตกชิงหลิวนะครับง่ายๆนะครับอันดับแรกเราจะมาเตรียมสายเมนนะครับทำเป็นบ่วงแบบนี้นะครับแล้วก็ ขอดเลย ปุ๊บแบบนี้ต่อไปเนี่ยผมจะใส่ stopper นะครับการตกหลิวต้องมี stopper นะครับผมก็จะสอด stopper เข้าไป แบบนี้รูดเลย ปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะทีนี้ด้านปลายมันเราจะ ทำขอดอีกทีหนึ่ง สัก2รอบ ได้แล้วนะครับเราก็จะได้บ่วงแบบนี้เนาะเอาไว้คล้องปลายชิงหลิวนะครับโอเคเราก็จะเอาปลายชิงหลิวมาใส่บ่วงแล้วรูด stopper ล็อกไว้เลยง่ายๆนะครับแบบนี้โอเคเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยใส่สายเมนเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะใส่ stopper ผมจะใส่ stopper ขึ้นไปด้านบน2ตัว ปึ๊บ แบบนี้อุปกรณ์ต่อไปที่ต้องมีก็คือนี่นะครับที่เสียบทุ่นนะครับหลังจากใส่ stopper ด้านบนไปแล้ว2ตัวนะครับ แล้วก็ใส่ ชุบ ที่เสียบทุ่นนะครับ แล้วก็จะปิดด้วย stopper อีก2ตัวนี่เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะใส่เป็นลูกหมุนนะครับนี่ตามด้วยลูกหมุนนะครับอันนี้ผมใช้อันเก่าเนาะมีตะกั่วเรียบร้อยกะว่าชิ่งหน้าจะยาวประมาณสัก 20-30 เซนนะครับตกชิงหลิวอะถ้าเราสายรวมแล้วเลยคันเบ็ดเยอะนะครับมันจะทำให้เราตกยากทอยยากเนาะเมนรวมตะขอมันเลยเยอะนะครับตกยากมันทอยเยอะยากตะขอนะครับวันนี้เราตั้งใจจะมาตกปลาเล็กไปขายนะก็คือเป็นพวกปลาเพี้ยเล็กปลายี่สกเล็กนะครับใช้เบอร์5ก็อยู่แล้วนะครับนี่วันนี้จะใช้เป็นเบอร์5ตูดแบนของจินดามณีนะครับผมเบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่าซองละ35 บาท3ซอง100 บาทนะครับทุกคน1ซองบรรจุ10ตัวนะครับสำหรับเบอร์5นะครับเดี๋ยวมาผูกตะขอกันนะครับขั้นตอนการผูกตะขอขอข้ามไปเลยเนาะน่าจะผูกกันเป็นแล้วนะเป็นลูกหมุนแล้วก็เราจะเป็นชิ่งหน้าเลยนะครับระยะความห่างของชิ่งหน้าประมาณนี้นะครับตัวยาวกับตัวสั้นตัวยาวเนี่ยเราจะใส่อาหารนะครับส่วนตัวสั้นเนี่ยเราจะเกี่ยวขนมปังให้มันลอยจากพื้นนิดนึงนะครับ ลองดูโอเคป่ะเดี๋ยวตั้งทุ่นกันครับโอเคนะครับหลังจากเราใส่ตะขอใส่ลูกหมุนแล้วก็ตะกั่วไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะผมจะพยายามตั้งให้มันได้7ข้อสีนะครับผมตอนนี้มันได้6เราจะเล็มออกนิดนึงนะครับ นี่นะครับเราจะค่อยๆเล็มตะกั่วออกทีละนิดนะครับทุกคนเวลาเล็มตะกั่วก็ใจเย็นเนาะไม่ต้องรีบนี่ โอเคตอนนี้ได้แล้ว7ข้อสีนะครับพอดีเลยก็แบบนี้ก็ถือว่าตกได้เลยนะครับเวลาเราตกไปเนี่ยถ้าทุ่นมันถอนมาจนเหลือ7ข้อสีแสดงว่าอาหารหมดนะครับทุกคนคืออาหารไม่เหลือตะขอเลยโอเค step ต่อไปนะครับผมจะใส่อาหารตะขอยาวนะครับผมแล้วก็ เราจะตั้งระดับทุ่นกันดูว่าเวลาตกผมจะตกกี่ข้อสีนะครับผมกะว่าเวลาตกผมจะตกสัก4ข้อสีนะครับทุ่นใส่อาหารไปเนี่ยมันต้องจมนะตอนเรายังไม่ได้ตั้งระดับน้ำนะครับ
ที่มากอมใส่ขีดทำไม
จมไปแล้วครับ พอมันจมเนี่ยเราก็จะเลื่อน stopper ขึ้นมาเนาะ เพื่อหาระดับน้ำโอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้ระดับน้ำแล้วประมาณ4ข้อสี5ข้อสีนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเนี่ยทริปนี้หลักๆพระเอกคือ ติ่งขนมปังนะครับวันนี้เราจะใช้ติ่งขนมปังนะผมจะเกี่ยวแบบนี้นะครับ เกี่ยวแบบซ่อนขอ นี่แบบนี้ โอเคนี่นะครับ ลักษณะที่เราจะใช้ตกวันนี้ตะขอล่างเนี่ยผมจะบีบผงนะครับ เพื่อเป็นตัวล่อนะครับตะขอบนคือตัวหวังผลเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะกินตะขอไหนเนาะ ปลาเพี้ยมาแล้วเจ้ามาแล้วครับปลาเป้าหมายของเราปลาเพี้ยเล็กนะครับอันนี้เขารับซื้อตัวละ10 บาทนะทุกคนไม่ธรรมดานะ
ก็นั่นแหละ
โอ้แดงแดงแดง ใครอนุญาต
แต่มันหูแหละแล้วเขาจะละมันหูแล้วมันจะลงอ่ะ
ใครอนุญาตฮะ ลักกินน่ะ ตั้ง โอ้ มาแล้วครับเจ้าของอาหาร AB
สวัสดีครับผม
อาจะมาเล่นเกม
จะมาสอนเจิงสอนลายอาจารย์นุแล้วก็จะมาท่าชิงตัว
อ๋อ นี่
อ่ะเดี๋ยวน้องส่งไปใน
โอ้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 มาใจแล้วมาใจแล้ว
โอ้ โอ้
ป้ามาใจแล้วมาใจน้อยแล้วป้าช่ว้ยด้วย
โอ
โอ้ยด้วยช่วยแล้วป่าเด้อป่าเด้อไก่เด้อมาแล้ว
มาลูกป่ามงผมอ่ะ
โอ้
โอ้ใหญ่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 
ใหญ่มากโอ้3 โล3 โล อันนี้ป่าไอ้ไก่
ไม่อย่างเนี้ย
มาโชว์
โอ้ละอ่อนตักป่าก็มีพุ่นคน
ละอ่อนตักป่าก็มีคนรอตัว
ผมพลตักครับ
นะ
กำกัดเลยอ่ะ
ใกล้มาป่าน้อยว่ะ
โอ้ป่าบดีกิน
ป่านี้
ตุ้งนุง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 
ยิงโกกหานังอยู่นี่ขี้กินอยู่เฮียอี ไอ้โดนแล้วโดนแล้ว
นี่ 10 บาท
10 บาท เสร็จโอ้ my god โอ้ยพึด10 บาท
อู้ 10 บาทตุ้งนุงตุ้งนุง
โอ้โหนุไปก่อนเฮ้ย แล้วแฮนี่ ตอนเขาเจ้าโป้แต่ โอ้ยี่สกก็10ปลาเพียก็10
ตุ้งนุงตุ้งนุง10 บาท ไปแล้วเอก
หันแล้วจะวิเดียได้จะดุ้งหมดอ่ะ
โอ้ฮะ
เฮ้ยที่สองตัวมาดุป่ะ ฮะ <laughs> นุ โอ้ ก็ใส่3พอก็จะได้3ตัวนะ
ใช่ได้ฟุตนี่นะ
ฮะ
ที่เดียว โดนหัวจีมแหม
10 บาท 10 บาท
จะรับหรือไม่รับแล้วเว้ย มันรับละ
รับก่อนรับก่อนพี่ครับ
มันรับละอาจจะรับสักนี่แบบ โอ้มันเยอะติ๊กติ๊ก
โอ้ รับก่อนรับก่อนนะ
คิงหันนี่ฮะหันนี่คิงหันนี่ไปออก
เฮ้10 บาท นั่งลงนั่งลง นั่งลง เก่งมาก10 บาท เอ้ย
โอ้โอ้ใส่โลโอ้ ไอ้โลโอ้
เงี่ยงบ่
ไอ้โลโลเอาแล้วโอ้ได้ปลาอยู่คนเดียวว่ะ โอ้อยากจะแข่งขันกับอาจารย์นุจังเลย
มาครับผมไม่ได้เล่นเกมด้วยกันนาน
นั่น
นะโอเคทริปนี้หลังจากนี้เนาะใครถึง3ตัวก่อนชนะใหญ่ไม่สำคัญ
โอเค
แต่ถ้าพี่เอกแพ้กล้าป๋า
กล้าป๋า ป๋าตีนุได้ตัวชนะได้เลย
แต่ถ้าผมแพ้ก็แล้วไป
นุแพ้ จูบปากหมา
<laughs> จูบปากหมา
โอเค
โอเค
อ่ะเราเข้าท่าเนาะ
โอเค
มา
ลุย
ลุยเลยนับเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาหรือยัง
เดี๋ยวกล้าก็เยื่อป้นยังไม่ได้ใส่ตัว
ก็เยื่อไอ้แห้งหมดแล้วนั่นเลยน่ะ บิงกูมารอโอ้ผู้งานจังเลยเว้ย ไปฟังก่อนไป
ไป ป้าคอมเมนต์ไป มา
เริ่ม
พี่กาบมันกบได้เปรียบกับต้องอมอีอ่ะอมหัวป่าอีกอ่ะว้ายโอ้โห
ใกล้
โอ้เลยส่งตัวเองตั้งหาก อุ้ยอุ้ยลวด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  อุ้ย ยังวะ
อุ้ย
อุ้ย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 
ตัวแรกสองตัวจะได้เห็นคนแหลกลิ้นกับหมา
อยู่ดีๆหาเรื่องใส่ตัว ฮ่า ฮ่าซ่าซ่าซ่า ที่ใครแตกก่อนอันดับแรกจังหวะนี้นี่ไงเจ้าว้าว ตื้อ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 มีไหนป่า โอ้เสียงมาโดนตัวใหญ่แหม
พุดพุด
เอาตักก่อนตักก่อน ในสวิงละ เย้
แห่แล้วเว้ย
มาแล้วป่ะ
โอ้กลับกันไปกันตัวขี้โกงเด้อ ใช่
จมเว้ยอยู่ในน้ำเลยเว้ย เอาส่งส่งชัวชัว เอาชัวชัว ถอนก็ไปอยู่ได้เลยเจ้า โอ้
เอาแล้ว
โอ้โห
ลุดลุดลุด
ไม่ใช่
ลุด
ตักฝา
ลุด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 
ฝาเข้ากระชังละ
อีแดงกันนี่
เฮ้ สองแล้วสองแล้ว
เออหายเสียเลย
โอ้น้ำเย็นชื่นใจขนาดนี้
โอ้ยห้อนอย่างไฟนะประเด็นเนี่ย เดือดบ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 ดอะไรเนี่ย
ตอนแล้ว ถอนบ้า ว้าว ว้าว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 ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับ ชนะว่ะ
โจ๊ะ
อะไร
เมียไอ้โทรมา
โอ้
ด่วนเออ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย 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 เฮ้ยยังไม่ได้ใส่กระชังเฮ้ย
เอก
เฮ้ยเฮ้ย เอา
เนี่ยถือว่าได้ยังเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ยังกับว่ามันจะยืนในกระชังเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เอก
เฮ้ยไม่ได้ว่ามันจะยืนในกระชังเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยังวะไอ้ยังวะไอ้ยังวะ
เฮ้ยเฮ้ย ยังหมูผลแพ้ชนะเตอบอกไปไหนเตอ
บันเทิงแล้วฮะเว้ย ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาขอตักดีกว่านะขอตักดีกว่านะโอ้โอ้ โอ้โอ้เอก เอก เอก ไปไกลๆไปไกลๆชนะอยู่เว้ย
เออตัวใหญ่เห็นไหมป่ะ
เอาเอก เอาป่าตัวนี้เลย พี่เอกเอบีครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ
เด็ก
เอา
เลือดแต่ทางนู้น
เอา
หาเจ็ดเลือดก็ค่ะ
ไหน
เลือดเต็มมาก
โอ้เนี่ยกะเหมาะเลยนี่อ่ะ มันมีการเจ็ดแล้ว
เจ็ดหน่อยเดี๋ยวมีก็เลือดอ่ะ
เอ๊ะ
ก็เจ็ดอ่ะเลือดอ่ะ เอ๊ะมันเจ็ดเดียวยังเอ๊ะมันเจ็ดกี่ดินไม่ได้เหรอ
เอาเจ้า เอาไปอมเพื่อถึงคีบมันเนอะ นี่นะครับชัยชนะ เอา เย้ ไปไหน นี่
โขดขาวแล้วมีเลือดว่ะ อดหลุดปากแล้วไอ้แดงไปแปรงฟันมันจะดีนั่นน่ะ
นานๆไหนจะชนะ ระดับอาจารย์นะครับ โอ้เกือบไม่ดีเกือบไม่ดีโอเคขอบคุณนักแสดงชายในวันนี้
เดี๋ยวจะแก้แค้นเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวเจอแก้แค้นกับคลิปหน้า
โอเคฝากไว้ก่อน
มา โอเค โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าปลาที่ผมตกได้นะครับจะขายได้กี่บาทในทริปนี้นะครับผมนะมาแล้วคนละปลาตัวละ10 บาทเดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่บาทครับผมไป ดูจากสายตาน่าจะได้ค่าเบียร์แล้ว
ลูกยังมาต่อวัน3ตัวสาวได้ก่อน
ฮะ 2 3 4 5 6 8 9 30 31 32 33
3 2 3 บาทกระเทือนก็ป่ะ บ่มเลยบ่
บ่มเลย33 ตัวก็330 บาทนี่ ถือว่าได้ทุนคืนอยู่ บัตรที่นี่บัตร200 บาทแต่ว่าผมมาสายนะ โอเคครับผมโอเคครับผมก็สำหรับทริปนี้ก็จบทริปเพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะครับและหวังว่า เทคนิคการเริ่มต้นตกชิงหลิวนะครับแบบวิธีตก balance แตะนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เพิ่งชื่นชอบชิงหลิวอยากจะเข้ามาตกชิงหลิวนะครับและใครอยากให้ผมเข้ามาสอนวิธีการอะไรต่างๆนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอของ P.NU FISHING นะครับอย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัว P.NU FISHING นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย